สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bob ChokDee นะครับเนาะมื้อนี้หลังจากที่เบิ่งเขาใหญ่ไปแล้วนะครับ มาเบิ่งเขา ข้าวดอบ่ครับบ่แน่ใจว่าตัวนี้เป็นข้าวดอหรือเป็นข้าวกลางนะครับ เพราะว่าข้าวดอเพิ่นกำลังเริ่มเกี่ยวแล้วนะครับของเขาเจ้า ของเจ้าของนี่นะครับกำลัง น่าจะความเป็นน้ำนมเนาะครับเนาะนี่ซ้ำนี่ นี่นะครับเขา เป็นข้าวหยอดนะครับข้าวหยอดคือกันครับ อยู่ทางลุ่มเมื่อกี้นะครับ กำลัง อันนี้นะครับน่าจะกำลังเป็นน้ำนมนะครับนี่ ข้าว นี่นะครับ อยู่นี่จะเป็นหน้าดินทรายนะครับพี่น้อง นี่ หน้าดินทราย แบบมันก็สิบ่ค่อยงามปานใดนะครับ อืม แต่ปีนี้นี่โอ้ข้าวทางใต้นี่ ข้าวทางใต้นี่งามคักครับแต่ว่าข้าวทาง อยู่ข้างเทิงนี่ก็ไคไคอยู่ดอกครับพี่น้อง สิได้เกี่ยวอยู่ดอกคัน นกบ่มากินเบิดนะครับนกหลายขนาดครับ นกหลายขนาดพี่น้อง ข้าวจักหน่อยก็น่าจะพอเมาแล้วเนาะครับเนาะ แม่นบ่พี่น้องผู้ใด ผู้ใดเฮ็ดข้าวเม่า เนาะมันกำลัง อันนี้แล้วข้าวนี่ โอ้ตกหลุมตกหลุมพี่น้องตกหลุม โอ้ รีบพี่น้อง เป็นนำอิหยังฮึจั่งซี้นะนี่นี่ ครับ เม็ดลีบเม็ดลายนะครับ เออ ประมาณ เพียงข้อนะครับเพียงข้อความสูงของเขานะครับ ผู้ถ่ายนี่ก็ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเนาะนี่ ตอนนี้ลงลงมาไร่นานะครับลงมาข้างใต้ เออเป็นตาได้ ข้าวอยู่ดอกพี่น้องเนี่ยมาเบิ่งลงมาข้างเบิ่งข้างใต้เนี่ยเออคืออยู่ คือคือคือ เคยใส่ข้าวก่ำนะครับใส่ข้าวก่ำว่ามันสิได้เป็นสิบสอบซาวสอบนะครับงามคัก แต่บัดฮอดยามอั่น ฮอดยามสิได้เกี่ยวใกล้สิได้เกี่ยวแล้วบัด ยืนต้นแห้งตายเลยนะครับ บ่รู้ว่าเป็นโรคบ่คือบ่ถูกนาบ่ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันบ่ถูกกับนาว่าซั้น ครับ นี่นะครับเม็ดโอ้เม็ดข้าวแบบเม็ดลายนะครับเม็ดลายเม็ดบ่เต็ม เนี่ย เป็นนำหยังน้อนี่ครับนี่ มันเป็นอีหยัง โอ้ บัดบ่ ปีงามบัดบ่เต็มเนาะ ข้าวนะครับ เม็ดมันหลายอยู่เดะ เม็ดหลายครับนี่ แต่มันบัดบ่เต็มครับ เดี๋ยวกันฮอดยามเกี่ยวนะครับเด้อพี่น้องคัน คันแม่นผมได้อยู่บ้านสิมาถ่าย ปั่นเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ บ่รู้ว่าสิได้กลับมาบ่พอดีก็เฮ็ดงาน ทางหน่วยงานราชการนะครับเนาะเสาร์อาทิตย์ก็ได้หยุดอยู่แต่ว่าบางทีก็บ่ได้กลับมาบ้านนะครับ นี่ อันนี้คือทางลุ่มอีกอีกมุมหนึ่งเนาะครับเนาะที่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไป นะครับทางนี้ฝั่งทางนี้ทางนี้มันขึ้น มันจะเป็นโนนนะครับทางนี้จะบ่ค่อยงามปานใด บ่ น้ำอาจสิบ่ฮอดบ่หรือบ่พอปุ๋ยบ่พออันนี้แต่ว่าดินดินก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับดินมัน เป็นดินทรายนะครับ อ่าโอเคครับขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ